ข้างหนึ่งมันก็จะเป็นพู่กันนะครับ อีกข้างหนึ่ง
บริษัทมหาโพธิ์สัมพันธ์จำกัดโรงงานผลิตน้ำแข็ง
ก็จะเป็นหวีนะครับ
ต้องการรับสมัครพนักงานคนดังต่อไปนี้ 1.
ใช้อีกข้างหนึ่งทาเหมือนพู่กันนะครับทาสีแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ใช้หวีกวาดกวาดกวาดสีมันก็จะกินไป
ช่างซ่อมบำรุง 2. หัวหน้าพนักงาน 3. พนักงานขับรถคุณสมบัติเพศชาย อายุ 30 ถึง 40 ปีมีใบขับขี่
สีตัวนี้ก็
ไม่จำกัดวุฒิขยันทำงานแต่
ไม่นานนะครับ ประมาณสัก5 นาทีหรือ10 นาทีก็จะออกฤทธิ์ยาแล้ว
สวัสดิการมากมายเช่น คมเบี้ยขยัน ค่าเช่าบ้านค่าเดินทาง
ก็ดำเลยนะครับดำเปี้ยเลย
งานดี รายได้ดี เราต้องการคุณ โทรเลย 092 639 5500 037 210 777
แล้วก็หวีไปตาม ลายเส้นผมนะครับ หวีขวางมั่งหวี ทำให้สีมันเข้านะครับ
หากคุณมีภาวะปวดข้อปวดเข่าเบาหวานมึนศีรษะ
มันก็อยู่กันขอบหน้าต่างขอบประตู
ตราทิพย์ช่วยคุณได้
จมูกข้าวหอมนิลตราทิพย์มีวิตามินจากธรรมชาติกว่า 20 ชนิด ช่วยบำรุงโครงสร้างให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงสมอง
ก็
บำรุงประสาท ช่วยความจำดี
ล็อกไม่ล็อก
พอเรา
เมื่อยไม่เมื่อยทาไปเรื่อยๆหายเมื่อยหายล็อก
ย้อมไปเรื่อยๆแล้วก็ทีนี้เราก็ รี บกวาดให้เสร็จนะครับ
หากคุณมีภาวะปวดข้อปวดเข่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนิ้วล็อกเส้นเอ็นตึงชาฝ่าเท้า
กวาดให้ทั่วหัวนะ ก็ไม่นานตัวยาก็จะออกฤทธิ์ภายใน10 นาทีนะครับ
ครีมแอนโทตราทิพย์
แอนโททิปบรรเทาปวดเมื่อย
ยาตัวนี้เราทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับ
ทิพย์คลายกล้ามเนื้อ
แอนโททิปแก้ไขนิ้วล็อก
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปสระออกได้
แอนโททิพย์เร่งการไหลเวียนโลหิตลดเส้นเลือดขอด
แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานเกินไป
ต่อหาซื้อได้ที่ร้าน
หนังศีรษะของเรามันก็อาจจะแพ้ตัวยานะครับ ก็เหมือนในข่าว มีทั่วไปนะครับ เพราะว่ายาผสมครีมย้อมผมตัวนี้มันก็จะเป็นไฮโดรเจน
ซุปเปอร์มาร์ท
ไฮโดรเจนตัวนี้ก็คือ
ถูกมาก
ก็จะเป็นไฮโดรเจนที่เรามาล้างแผลเน่านะครับ
แม่และเด็ก
ก็ตัวเดียวกันนะครับ ตัวยา
สินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำ
เอามาล้างแผลได้มาล้างหูได้
กับการรับชำระด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซื้อสินค้าได้ทุกชนิด
ก็ถ้าขาวโพลนนี่ก็คือจะลำตัวนี้ยาที่ว่าเป็นซองนะครับ ไม่ใช่ยากล่อง ยาเป็นซองถ้ามันเปื้อนปุ๊บเวลาได้เวลาแล้วเราไปสาออกมันก็ออกนะครับ แต่ถ้าตัวยากล่องนี้ต้องมีน้ำยาเช็ดครับ เพราะว่าตัวยากล่องมันเป็นครีม อันนี้มันเป็นซอง เป็นยาตัวซองเราใช้ ตามหลัก คนที่เขาย้อมเองนะเขาซื้อมาเขาใช้มือย้อมเหมือนเราสระผมอ่ะ อันนี้เราก็ใช้แปรงใช้พู่กันกวาดเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่มันไม่โดนมันก็ใช้พู่กันกวาดเอา สมัยก่อนไม่มีตัวนี้ไม่มีแปรงตัวนี้เราใช้ยาสีฟัน ย้อมได้ แปรงสีฟันตัวทีแปรงสีฟันที่เรามาแปรงฟันเนี่ยเราใช้ย้อมได้ ถ้าขาวเยอะขาวทำไป ย้อมรวบได้
ช่างไอ้ตรงถ้าสีมันแลบออกมานี่ช่างแก้ไขยังไงครับ ตรงที่มาถูกหนัง
สีแลบออกมาตรงอันนี้เราก็จะมีน้ำยาเช็ดครับ
ครับ
พอย้อมเสร็จแล้วก็ใช้น้ำยาเช็ด มันก็จะเป็นรูปทรงผมนะครับ พอโดนยาสระผมเราเกาหน่อยเวลาเราสระผมมันก็จะออกนะครับ